โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ ตลาดบางหลวงรศ122นะครับ คุณป้าส้ม พา ลูกสาวมาเดินเที่ยวเล่น ที่นี่นะครับ พาไปสวน
มาดูปลาสวน
วันนี้มาดูปลาด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝันนะครับ เหมือนเคยที่เคยพาแวะชมที่นี่ ยังร่มรื่นนะครับ วันนี้ระหว่างทางไปสวนก็ พา น้องใหม่นะครับ ลูกสาวป้าส้มอีกคนนะครับ ลูกที่ทำงาน ป้าส้มพามาดูน้องใหม่ยังเป็นนิสิต ปี4ยังครับน้องใหม่
กำลังจะขึ้นปี 4ค่ะ
กำลังขึ้นปี4แล้วน้องใหม่นี่อีกหน่อยอนาคตเป็นหมอดินนะครับ นักวิชาการเกษตรนะครับรอดูไว้เลยนี่น้องใหม่เก่งเรื่องเกษตรด้วย แล้วก็ดูเรื่อง แบคทีเรียอะไรต่างๆ ทีนี้เรามาดูดีกว่าให้อาหาร อันนี้ถังเท่าไหร่นะครับ หยิบเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ ครับหยิบไปคนละถังเลย เดี๋ยวค่อยนับนะ <laughs> มาแล้วครับ โอ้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  คุณแม่คุณลูกสนุกใหญ่ ดูไว้นะครับ ให้อาหารปลาระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ เด็กให้ทีละช้อน ผู้ใหญ่กระซวกซวกเลยนะครับเห็นไหมครับ <laughs> ปลาส้มปลาส้มเอาอีกถังเอาหมดถังเลย มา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 กินอาหารเช้ากันเด็กๆมา มามาลูกสวายอุ้ยน้ำกระเซ็น มามามากินอาหารเช้า มาแล้วครับลูกๆมากินอาหารเช้ากันแล้ว สนุกสนาน ปลาส้มถูกใจโป๊ยเซียนนะครับ จริงๆเราก็ยังไม่มีที่นี่ไอ้นี่ที่สวนเลยเนาะ ข้างล่างก็กำลังเปิดเพลง ให้ฟังอยู่นะครับ ป้าส้มก็อยากจะร้อง แต่ก็คงร้องไม่ได้เพราะว่าคนเปิดไม่อยู่
ตรงนี้ก็มีหลายไส้
เขาหนีป้าส้มไปแล้วกลัวลำโพงพัง
มีหลายไส้หลายสิบไส้ค่ะ ดูได้ค่ะ รวมก็มีถั่วกระเฉดค่ะถั่วกระเฉดหน่อไม้หวาน
เอากล่องรวมค่ะ
เอาอะไรดีคะเอารวมนะคะกี่กล่องดีคะกล่องเดียวนะ
ตอนเด็กๆฝันว่าอยากลองทำ
เอาไหมล่ะลองได้นะลูกเอาไหม
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปให้
ไม่เอาถ่ายไปสิ
มาเร็ว
ถ่ายรูปก็ได้เดี๋ยวให้ป้าถ่ายรูปให้
เอาสิ
ไปนั่งเดี๋ยวให้ป้าเขาสอนว่าทำยังไง
เอาไป
มา
มาเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้นั่งเลยลูกคนกำลังไม่มีได้ดีมาก
เอาละครับ
ให้ป้าสอน
น้องใหม่ก็อยาก ลองทำนะครับ
เปิดฝาอันนี้ไปนู้นจ้ะระวังร้อนไม่ร้อนเนี่ยฝา
ร้อนไหมอะ วางไว้นี่เหรอ
เปิดซ้อนไปซ้อนไปซ้อนไปครอบไปครอบไปแล้วหนูก็หยิบพายมา เดี๋ยว ป้าใส่ผัก แล้วหนูก็ตลบอันเนี้ยไปนะตลบแป้งไปตลบแป้งไปลูก ตลบยกไปโอเค ถ้าหนูไม่ถนัดก็ตลบสองแถบสองแถบตลบไปได้เลย ยังไงก็ได้โอเคแล้วงัดขึ้นมาค่อยๆค่อยๆงัดเดี๋ยว ค่อยๆก็งัดเลย เป็นไหมลูกโชว์เลยโชว์ก่อนสิป้าถ่ายรูป้ให้
เก่งแล้วนะเนี่ย โอ
<laughs> ป้ามาม่าถ่ายรูปให้เก่งลูกเก่งไหนมาก็ทำได้เอา
จากนั้นเราก็เอาที่ น้องใหม่ทำนะครับ
ทำเองกิน
ค่ะ
เอามากิน
เอง
เอามากินอร่อยอร่อยไม่กลัว
ดูซิว่า
ฝีมือ
ลูกใหม่ทำเป็นไงบ้าง โชว์นี่น่ากินขนาดไหน นี่
ใจเลยไม่มีตังปีกเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแรกให้แป๊บนึงค่ะ
อันนี้ร้าน
เองค่ะแล้วเชื้อภู
เมี่ยงคำ
อันไหนทองหลาง
ป่าแต่ทองหลางเจ้าของปลูกเองค่ะ
อันไหนทองหลาง
เมี่ยงคำจอจิ๋มเหรอครับ
ค่ะ
อันนี้ทองหลางล้วนไหมคะ
ผสม
เจ๊จิ๋มปั่นแหลกเขาขายน้ำขายข้าวด้วย
อ๋อเจ๊จิ๋ม
อันนี้จะเป็นผสมนะคะ เพราะว่าทองหลางมันออกไม่ทัน
เจ้าของบ้านอ่ะคุยเอง
อ๋อ อยากได้ทองหลางเพราะว่ามีไอ้นี่มีที่บ้านเลย
ถ้ามาตลาดคลองบางหลวงรศ 122นะครับ
ได้ค่ะ
นะครับเมี่ยงคำเจ๊จิ๋มนะครับ
อยากได้ต้นทองหลางไปปลูกด้วยอ่ะ
โอ้ยปลูกยากแล้วคะเนี่ยปลูกกว่าจะได้นี่ก็โอ้โห
ต้องไปหา อ๋อ
หลายหนึบเหมือนกันต้อง
เพราะที่บ้านมีทองหลางด่างอ่ะที่ใบใหญ่ๆ
อ๋อ กินไม่ได้สิ
อ๋อเหรอคะ
ไม่รู้ได้ไหมไม่เคย
แต่เขากันกินอย่างนี้ดีกว่านะ
แต่อันนี้ผสมกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันออกไม่ทัน
ที่นี่จะจัดเมี่ยงคำเป็นเซตน่ากินนะครับ ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ยชุดละ 60 บาท
ชุดละ60 บาท
โอ
นี่แท่งการันตีแล้วนะคะออกคาราวาน
้ แพงนะครับ
นี
สำราญใจ่นะคะเป็นของฝากตลาดบางหลวง
พี่เท่งนี่ สแกนได้ไหมคะ
มีออกรายการด้วยนะครับ
ได้ค่ะ มันเป็นของฝากนะเอาโค้กแก้วใช่ไหมลูก
สแกนสแกน
ฮะ ใส่ได้นะ ไม่มี เพิ่ม ลูกเปิดโค้กให้ป้าค่ะ
ตอนนี้ก็ คงต้อง
ให้เปิดดูนี่ก่อน
เดินทางเอาเดี๋ยวจะประสบจะดู ของร้านนี้สักนิดหนึ่งหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่สวนต่อเหมือนเดิม
ไม่ที่เขาทำ
มีของเยอะนะครับที่ตลาดรศ122ที่บอก เดินไม่มีเบื่อนะครับ ชาม
น่ารัก
กาไก่ยังมีเลย
ไม่เคยเห็นตะเกียงนานแล้ว
ชมไปเพลินๆนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่สวน ตอนนี้มุ่งหน้าไปสวนต่อ บ๊ายบายครับ
โบราณพวกนี้ก็หอมดีนะ ใช้ดีไอ้ขวดละเหรียญขวดละ